Meta ครับโดนกล่าวหาว่าผูกขาดแอปโซเชียลในมือทั้ง Facebook ทั้ง Instagram และก็ Whatsapp แต่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็ย้อนว่าก็ถาม FTC ตอนนั้นแล้วว่าควบรวมกิจการได้ไหมทำไมตอนนั้นไม่ห้าม และก็บอกด้วยครับว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ควบรวมเหมือนเดิมนั่นแหละ โดยศึกนี้ครับเป็นการฟาดฟันกันในศาลระหว่าง FTC หรือคณะกรรมาธิการการค้าของรัฐบาลกลางสหรัฐกับ Meta โดย FTC เขากล่าวหาว่า Meta ผูกขาดทางเลือกของแอปโซเชียลเพราะใช้เงิน 30,000 ล้านในการซื้อ Instagram เมื่อปี 2012 และก็ใช้เงินอีก 600,000 ล้านบาทในการซื้อ Whatsapp เมื่อปี 2014 ครับแต่มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็ย้อนกลับไปว่าที่ปิดดีลกันไปในตอนนั้น FTC เองนั่นแหละครับที่เป็นคนอนุญาตแล้วจะมาคัดค้านยื่นศาลอะไรเอาตอนนี้ และตอนให้การในศาลครับทนายฝั่ง Meta ก็ถามมาร์คว่าที่ใช้เงินไป 600,000 ล้านในการซื้อ Whatsapp นี่รู้สึก happy ไหม มาร์คก็บอกชัดๆเลยครับว่าให้ย้อนเวลากลับไปก็ซื้ออีกครั้งอยู่ดี โดยการไต่สวนที่ว่านี้เกิดขึ้นเมื่อ 14-17 เมษายนที่ผ่านมาครับซึ่งถ้าฝั่ง Meta แพ้นักวิเคราะห์และสื่อต่างประเทศเชื่อว่า Instagram ก็น่าจะปลิวโดนบังคับขายไปในที่สุดครับ